สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า วี ไอ พี แล้วก็นิเคอิบ่าย วี ไอ พี นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผล มันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกก่อนนะครับสำหรับนิเคอิวันที่สิบสองเนาะ นิเคอิเช้านะครับผลออก เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับผลออก เจ็ดสี่เจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ด ครับนี่คือผลออกนะครับ ผลออกก็ถือว่าแนวทางนะครับเน้นในที่เลขหนึ่ง หนึ่งไม่มาเนาะมาตัวแทนเขาผมก็บอกแล้วนะครับในคลิป เลขหนึ่งระวังเลขเจ็ด แต่ถ้าจับก็จะเข้าชุดนี้เนาะจับหนึ่งสี่ ออกเจ็ดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ แต่ว่าใครเล่นหนึ่งกับเจ็ดนะครับเข้าแต่ตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้านะครับเลขหนึ่งนะครับหนึ่งไม่เข้าไปเข้าตัวรองเขานะครับตัวแทนเขาคือเลขเจ็ด ครับส่วนตัวประกบมันก็มีอยู่แล้วเลขสี่ นะครับ ก็ถือว่าแนวทางนะครับตัวที่ผมเน้นให้หลุดนะครับ ต่อที่นิเคอิบ่าย วี ไอ พี นะครับ บ่าย วี ไอ พี นะครับผลออก หกสองหกเหมือนมันนัดกันมาเลยเนาะนะครับออกคล้ายๆกันหกสองหก หนึ่งหก หกสองหกหนึ่งหก เน้นในที่ศูนย์ตัวเน้นไม่มานะครับมาเลขเก้าตัวกลับก็คือตัวแทนเขา นะครับเน้นให้เก้าหกมานะครับ ก็ถือว่าแนวทางของผมหลุดนะครับวันนี้ สองแนวทางก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับ ให้เก้ามาหก นะครับให้ศูนย์ศูนย์ไม่มานะครับให้เก้ามาหก ให้หนึ่งมาเจ็ด นะครับก็ถือว่าแนวทางของผมหลุด ก็ต้องกราบขอโทษขอไปสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางในวันที่สิบสอง ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางวันที่สิบสามนะครับ วันที่สิบสาม เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับนิเคอิเช้า วี ไอ พี แล้วก็ นิเคอิบ่าย วี ไอ พี ครับแนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับการนำแนวทางไปใช้ก็ ย่อมมีความเสี่ยงนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็คือตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูนิเคอิเช้า วี ไอ พี ครับวันนี้ชุดวินได้เลข เจ็ดสาม สี่ห้า แปด กับเจ็ดสามสี่ห้าแปด เราจะเเจาะเน้นได้ในก็ชุดเดียวเนาะท่านก็สามารถจับเองได้นะครับส่วนเลขเด่น ได้เจ็ดกับสาม ก็เจาะให้ชุดเดียวเลยก็คือเจ็ดสามเลย ส่วนสามตัว สามตัวผมจับไปที่หกเจ็ดสาม แต่ที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขเจ็ดนะครับ กับชุดเดียวเจ็ดสามเลย ก็จะจับสี่ชุดก็ได้เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปด ครับต่อที่นิเคอิบ่าย วี ไอ พี ชุดวิน วันนี้ได้เลข ห้าแปด เจ็ดสามสี่ กับเลขเด่น ผมไปที่ เลขห้า กับเลข แปด นะครับ ชุดเดียวนะครับ เจาะให้ที่แปดสามเลย ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับจะเป็นแปดห้าแปดเจ็ดแปดสามแล้วก็แปดสี่ ส่วนสามตัว จับไปที่ ห้า แปด สาม หรือว่าใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะ ต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ต่อไปนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบสาม เดือนแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ